โครงงานเรื่องการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับลักษณะของโบราณสถานพงตึก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เสนอโดยคุณครูกุลิศรา มากศิริ แนวคิดที่มาของโครงงาน เนื่องจากผู้จัดทำโครงงานเป็นผู้ที่มีถิ่นกำเนิดในจังหวัดกาญจนบุรี และกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ซึ่งโบราณสถานพงตึกเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่ออำเภอท่ามะกา ที่มีสถานที่ตั้งอยู่อำเภอเดียวกับโรงเรียนที่ศึกษาอยู่ ทางผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของโบราณสถานพงตึก และมีความประสงค์ที่จะทำโครงงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับลักษณะของโบราณสถานพงตึก เพื่อศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะของโบราณสถานพงตึก แล้วนำผลการศึกษาไปเผยแพร่ให้ความรู้แก่ผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับลักษณะโบราณสถานพงตึก ได้ทราบต่อไป ผลการดำเนินงาน
เนื้อหา โบราณหมายเลข 1 เป็นซากอาคารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพงตึก มีอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 14.40 เมตร ยาว 21.70 เมตร สูงจากพื้นดิน 25 เมตร สร้างด้วยศิลาแลง มีบันไดอยู่ตรงกลางด้านตะวันออกเฉียงใต้ มีเพียงด้านเดียว ด้านข้างทำมุมสี่เหลี่ยมเล็กยื่นออกมา บนฐานมีเศษศิลาแลงกระจัดกระจายอยู่บนอาคาร เนื้อหา น่าจะเป็นวัดขนาดเล็กในพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท มหาวิหารลังกา มีฐานสี่เหลี่ยมคือวิหาร และฐานวงกลมคือสถูปโบราณวัตถุ สิ่งล้ำค่าของพงตึกคือพระพุทธศิลปะอมราวดี พระพุทธรูปศิลปะคุปตะและชวาตะเกียงโรมัน เนื้อหา ในสถานที่นี้เรียกว่าบ้านนายมา พบซากอาคารเล็กๆ สองแห่ง แห่งหนึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างด้านละ 6 เมตร ตรงกลางมีฐานประติมากรรมขนาดใหญ่ ตัวอาคารเดิมคงประดับด้วยลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ลวดลายที่ดีที่สุดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ และมีชิ้นใหญ่ที่พบสันนิษฐานว่าเป็นยอดอาคาร